ภาษาพาทีบทที่สี่ อาหารดีชีวีมีสุข บทนี้ชี้เฉพาะอาหารเหมาะเสริมร่างกาย สุขภาพดีมีความหมาย แสนสบายทั้งกายใจ การผันวรรณยุกต์นั้น จำให้มั่นอาจพลาดได้ คำประไม่ประไซ ควรทราบไว้ วิสัญชนี ปอป๋อ ได้เวลาตื่นแล้วลูก วันอาทิตย์นี้เราจะไปออกกำลังกายที่สวนสมเด็จย่ากันไม่ใช่หรือ พ่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะ กำลังคอยลูกๆอยู่ แม่มาปลุกปอและป๋อ ปอและป๋อต่างรีบลุกขึ้น อาบน้ำ แต่งตัว และรับประทานอาหารเช้าที่แม่เตรียมเอาไว้ วันนี้พ่อ แม่ และลูก ได้รับประทานอาหารเช้าร่วมกัน สวนสมเด็จย่าที่แม่พูดถึงมีหลายแห่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อน และเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จย่าที่พ่อ แม่ ปอ และป๋อ จะไปออกกำลังกายอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ทุกคนจึงเดินไป ป๋ออยากขี่จักรยานเล่น จึงจูงจักรยานเดินตามพ่อ พ่อเคยสอนให้ปอและป๋อระมัดระวังในการเดินข้ามถนน ไม่ควรขี่จักรยานในถนนใหญ่ที่มีรถพลุกพล่าน เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อมาถึงสวนสมเด็จย่า ทุกคนแยกย้ายกันไปออกกำลังกายตามที่ตนชอบ พ่อขอไปวิ่ง แม่ไปเข้ากลุ่มรำมวยจีน ปอชอบเต้นแอโรบิก เพราะเด็กๆส่วนใหญ่เขาเต้นกัน ส่วนปอขอขี่จักรยานเล่นรอบๆสวน ระวังนะลูก อย่าขี่เร็ว เดี๋ยวจักรยานล้มแล้วเป็นแผลเวอะหวะ แผลของลูกเพิ่งหาย ถ้าเป็นอะไรอีกก็จะเดือดร้อนนะจ๊ะ พ่อเตือนป๋อด้วยความห่วงใย เมื่อทุกคนออกกำลังกายเสร็จ ก็มาพบกันตามที่นัดหมาย ทั้งปอและป๋อมาตรงตามเวลาจนแม่ออกปากชมว่า ลูกรักษาเวลาได้ดีมาก ขณะเดินกลับบ้าน ปอเหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนอนร้องไห้บนตักแม่ หน้าตาอิดโรย จึงชวนพ่อกับแม่เข้าไปถามดูว่า เด็กร้องไห้เป็นอะไรหรือเปล่า แม่ของเด็กตอบว่า เจ้ากบไม่สบาย ตัวร้อน เราเดินทางมาไกล นั่งรถตากแดดตากลมจนไข้ขึ้น พ่อของเด็กซึ่งนั่งอยู่ข้างๆ พูดเสริมว่า เราเข้ามาหางานทำในเมือง อยู่บ้านเราอดอยากเหลือเกิน บางวันไม่ได้กินอะไรเลย เขาว่าเจ้ากบเป็นโรคขาดสารอาหาร ปอได้ฟังพ่อแม่ของกบเล่าถึงความอดอยากยากจน รู้สึกสงสารจับใจ เข้าไปกระซิบบอกพ่อ พ่อจึงพาไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการซึ่งอยู่ไม่ไกล พ่อแม่ของกบดีใจมาก และกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจ เย็นวันนั้น พ่อ แม่ ลูก ชวนกันไปเที่ยวงานยกช่อฟ้าอุโบสถของวัดในหมู่บ้าน ที่งานวัดมีการออกร้านมากมาย เป็นร้านขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่น ร้านอาหารแบบแลกคูปอง ปอและป๋อได้รับคูปองที่พ่อซื้อให้ พ่อบอกว่าพ่อกับแม่จะเข้าไปช่วยงานที่โบสถ์ ปอกับป๋อหาซื้ออาหารกินกันเองก็แล้วกันนะ ปอและป๋อเดินดูร้านอาหารกันจนเพลิน เห็นครูพิมพ์ใจเดินมากับเพื่อนของปอสองสามคน ปอรีบพาป๋อเดินเข้าไปทักทาย ครูพิมพ์ใจจึงชวนไปสำรวจร้านอาหาร ปอเดินไปเจอร้านรสแซ่บ ซึ่งขายลาบกับส้มตำ ใกล้ๆร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ติดป้ายชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บ ปอสงสัยว่าคำเดียวกันทำไมจึงเขียนไม่เหมือนกัน ครูพิมพ์ใจชมปอว่าช่างสังเกตและเดินเข้าไปพูดกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ สักพักใหญ่เจ้าของร้านก็เอากระดาษกาวมาติดเป็นไม้เอก จึงเป็นต้มยำรสแซ่บ เด็กๆทุกคนจึงได้คำตอบว่าคำใดเขียนถูกต้อง เมื่อถึงวันอาทิตย์ ครอบครัวของปอและป๋อจะช่วยกันทำอาหาร โดยเลือกรายการอาหารจากหนังสือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมนูชูสุขภาพ ที่แม่ได้รับแจก วันนี้ทุกคนยกให้พ่อเป็นคนเลือกก่อน พ่อเลือกข้าวคลุกกะปิ กับแกงจืดเต้าหู้สำหรับมื้อกลางวัน เพราะว่ามีแคลเซียมสูง ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ซึ่งทุกคนเห็นด้วย เย็นนี้แม่จะทำลาบปลาดุก กินกับผักสดที่เก็บจากสวนหลังบ้านเราดีไหม แม่ออกความเห็น แล้วจะช่วยให้สุขภาพดีอย่างไรคะ ปอถาม ก็เพราะเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ กินแล้วไม่ทำให้อ้วน ไม่เป็นโรคหัวใจไงล่ะ แม่ตอบ อาทิตย์หน้าขอป๋อเลือกบ้างนะครับ ขอเป็นผัดกะเพราไก่ใส่ตับ แกงจืดตำลึงใส่หมูสับ เพราะเป็นกลุ่มอาหารที่มีวิตามินเอและธาตุเหล็ก ทำไมต้องเลือกอาหารกลุ่มนี้ด้วย ปอถามขึ้น วิตามินเอบำรุงสายตา ส่วนธาตุเหล็กนั้นจะช่วยให้เรียนเก่ง และโตเร็ว แม่ช่วยอธิบาย อาทิตย์ต่อไปปอเลือกข้าวยำปักใต้นะคะ เพราะมีคนบอกว่ากินแล้วท้องไม่ผูก ปอยังไม่เคยกินเลย ดีเหมือนกัน แม่เพิ่งได้น้ำบูดูมาเมื่อวานนี้เอง ปอทำหน้างง อาหารอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยกินเลย แล้วทำไมแก้ท้องผูกได้ด้วยล่ะ ก็เป็นอาหารกลุ่มที่มีใยอาหารสูงไงจ๊ะ ปออธิบายด้วยความมั่นใจ ในแต่ละสัปดาห์ทุกคนจะมีความสุขมากที่ได้เลือกรายการอาหารสุขภาพสลับสับเปลี่ยนกันไป อ่านเสริม อาหารเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันการกินอาหารของคนไทยส่วนมากได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายหรือมากเกินไปทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็ง และโรคอ้วน ดังนั้นถ้ารู้จักเลือกอาหารที่มีคุณค่า จะช่วยให้มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีทุกมื้อควรมีผัก ถ้าเป็นเนื้อต้องมีไขมันต่ำ เช่น ปลา และเนื้อไม่ติดมัน การปรุงอาหารควรใช้วัตถุดิบที่สะอาด ปลอดภัยจากสารพิษ รสชาติไม่มันจัด เค็มจัด หรือหวานจัด เน้นการต้ม นึ่ง ย่าง ยำ อบ และทำเป็นน้ำพริก ถ้าเป็นผัดและแกง ก็ใส่น้ำมันและกะทิแต่พอควร กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข แบ่งกลุ่มอาหารเป็นสี่กลุ่มตามสารอาหาร ซึ่งคนไทยยังกินไม่เพียงพอ หรือกินมากเกินไป จนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ให้ใยอาหารสูง ช่วยให้ขับถ่ายสะดวกขึ้น ป้องกันโรคท้องผูก และริดสีดวงทวาร เช่น ข้าวยำปักใต้ ยำผักรวม น้ำพริกต่างๆ โจ๊กข้าวกล้อง ข้าวกล้องผัดรวมมิตร ขนมจีนน้ำยาป่า ขนมจีนแกงป่า และอื่นๆ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่ให้แคลเซียมสูง ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน เช่น น้ำพริกกะปิ ปลาทู ยำยอดคะน้า ลาบ เต้าหู้ น้ำพริกปลาร้า ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า และอื่นๆ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่ให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูง ช่วยให้ดวงตาสดใส เพิ่มความต้านทานโรค เจริญเติบโตเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น เกาเหลาเลือดหมู แกงจืดตำลึง ซุปฟักทอง ซุปข้าวโพด ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวผัดรวมมิตร ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ และอื่นๆ กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่มีไขมันต่ำ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคเบาหวาน เช่น ปลากระพงลวกจิ้ม ปลาช่อนเผา ส้มตำ สุกี้น้ำ ต้มยำกุ้ง ลาบปลา ก๋วยเตี๋ยวปลา และอื่นๆ อ่านเพิ่มเติมความหมาย คูปอง บัตร หรือตั๋วที่ใช้แลกของ ซื้อของ หรืออาหาร แคลเซียม เป็นของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน ธาตุเหล็ก ส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง ผลิตภัณฑ์ สิ่งที่ทำขึ้น เมนู รายการอาหาร รสแซ่บ รสอร่อย เป็นภาษาถิ่นอีสาน วัตถุดิบ สิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือผลิตเป็นสิ่งต่างๆ อุบัติเหตุ เหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด แอโรบิก กายบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี อุโบสถ สถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรม หรือพิธีกรรมทางศาสนา อ่านประโยค การขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ พ่อซื้อคูปองอาหารให้ปอและป๋อ ผักสีเขียวมีแคลเซียมสูง ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ในงานแสดงสินค้ามีผลิตภัณฑ์ชั้นดีจากที่ต่างๆจำหน่าย ร้านอาหารนี้มีเมนูชื่อแปลกๆ เช่น มณโฑต้มแซ่บ ระกาผัดขิง และอื่นๆ วันนี้นักเรียนลดการบริโภคสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยัง ลูกอม ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม อาหารรสจัด อาหารทอด เนื้อสัตว์ติดมัน แล้วรับประทานผักผลไม้ทุกวันหรือยัง ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการอ่านออกเสียง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ